หัสเด้
ของพี่ชัยก็ได้ใกล้ๆไป
เออ นั่น ใช่เราเราต้องไปติดกับตรงโน้นเดี๋ยว Wi-Fi อ่ะ
รหัสผมก็ลืมครับ
ไปบ้านใดวะน่ะถ้าใส่รหัสอยู่
เออถ้ารหัสอยู่
บอสไปก่อนเดี๋ยวค่อยสิเบิ้งให้
บอมันต้องไปติดรหัส
เบิ้งให้กับ
ต้องไปติดรหัสหลังพุ่นเด้
เออค่อยสิเบิ้งรหัสตรงนี้ให้
อ่ะท่านเขาเขาก็บ่ไปแล้วได้ใส่ผู้เดียวทั้งพุ่นไหม
ได้ไล่ไฟเพิ่น
ไปก็
แล้วก็
แม่มาต่อยอ่ะ
ครับผมแล้วก็มีกล่องที่สองเป็นของแม่น้องมาต่อยกำลัง
อันนี้แม่มาต่อย
เส้นที่สอง
ของเอสซี
เส้นที่สามจะเป็นของ
อันนั้นเอามาเอาไม่
เก้ากับแอนไน
โอ้ซาร่านะครับผมบัง Wi-Fi อยู่ซาร่านะครับสามช่องนะครับสามกล้องนะครับผมตอน
ไม่ให้อันนั้นของกัปตันหารวมสายแต่ว่าผมเก็บเฉพาะปลั๊กร้อยสามสิบ
ค่าบริการค่ารถสามร้อยด้วย
ค่ารถสามร้อยรวมสามร้อย
ค่ารถอีกสามร้อย
ค่ารถสามร้อย
อันนี้ปลั๊กที่สอง
ครับ
เรากำลังรวมเงินกันนะครับ
กำลังรวบรวมเงินกันครับผมอาจจะจ่ายค่าเจ้าหรอบ่นี่
โอ้ยเขาไม่ได้ติดเรื่องยังคนสิจ่าย
กำลังหาเงินกันอยู่ครับพี่น้องเด้อ
เขาบ่ได้ติด
ยายจะมาหาคอยมาบวกน้ำ
เอาเจ้าบ่ติดนะบ่
กันนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
ไม่ได้ติด
จะไม่เอาระเบียบกัน บ่ระเบียบกัน
เออ
หารกัน
หารกันเนาะ
อ่า
สันเอ้ยทุกอย่างทุกอย่างเขาหารกันแล้วสัญญาณ Wi-Fi คุณจะหารไหมเนี่ย
ครับแต่ว่าปลั๊กไฟมัน
ฮะ สัญญาณ Wi-Fi คุณจะหารไหม เขาจะไปทำงานตรงโน้นกันแล้วนะ ต้องลุงลุง
ผมลืมรหัส
ลุง วางไหน
รหัสสิบหกโตผู้หน้า
แล้วอันนั้นรหัสเครื่องเฉยๆมัน
ครับรหัสเครื่อง
รหัสเครื่องก็ซื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแฮกให้ลุงเดี๋ยวผมจะเอาลุงผมแฮกให้สองนาทีได้
อย่าเลยอย่าเลย
ชิดเอารหัสมา
ผมไม่ค่อยได้
จะมีอยู่สี่เครื่องในหันคอยหู
เชื่อมเท่าไหร่หรอก
จะมีสี่เครื่องเอามา
มีสาม
โอ้สาม
หนักเนาะสลา
ลุงครับแอซิดมีสาม
มันมันหนักย่ำยังเลย
จักมันตามมันตากฝนมั้งเนาะ
ไม่หนัก
ไม่ไม่เด้
ไม่
จะเบิ่งเสานี่กัปตันเอาหยา
ได้ได้แล้วบอครับซอเอ่อ
ของเจ้ามา
ของใครนี่กล่องใครนี่
ของเจ้ามา
ของพี่กัปตัน
ผมคอยลืมรหัสไหมคอยต้องไปเบิ่งก่อนคอยลืมสิบหกตัวพุ่นน่ะ
แล้วอันนี้ได้สะ
เบิ่งดูเขาสิไปเฮ็ดงานพุ่นเขาต้องเชื่อม Wi-Fi เด้
คอยลืมรหัส
เจ้าก็
มันคอยยังจดเองคอยก็ยังลืม
อันนี้ก็ของข่อย
ฮะคอยคิมเจ้าคอยเห็นเจ้าเลี้ยว
โอ้ เจ้าพกบ่ เจ้าพกอาวุธบ่นี่
โอ้ไข่ไข่ควงไฟฟ้า
ครับผมดูนะครับ เอฟ ซี คนนี้พกอาวุธนะครับผมเนาะ
ไหนพี่แดงพี่แดงนี่
ฮะ
เอาไอ้นั่งร้านจุ่มน้ำนี่คือเอานั้นออก
เงินลุงนี่ครับมันเป็นเงินผม
แม่นครับ
ครับ
ผมก็ว่า
เพราะว่าไป
สามร้อย
สิได้ไปหัวหน้า
สามร้อยสามสิบเอ้ยคนละร้อยร้อยสามสิบก็สามร้อยเก้าสิบก็ตอนนั้นผมสามร้อยสามร้อยเก้าสิบ
ให้ใส่สี่ร้อยรถ
เอามาสี่ร้อยก็ได้ครับผมทอนสิบบาท
กัปตันเริ่มงงแล้วนะคะ
อย่างงงดิอันอันนี้อันนี้ร้อยสามสิบนะ
โอ้
ร้อยสามสิบสามช่องก็เก้าร้อยเก้าสิบผมทอนสิบบาท
แสดงว่า
เนี่ยครับ
สามร้อยเก้าสิบมันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
เออเมื่อกี้บอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ยแสดง
โอ้ตั้งแต่เพิ่นไล่เงินมือนั่นแล้วเขาสั่งก็สิได้รักเงิน
เอออาจารย์ก็จะได้รักขึ้นเพิ่นว่า
ฮะ
มันเอ่อชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
ห้ามใช้
ไม่ถ้าจะชาร์จโทรศัพท์ก็ไปเอาปลั๊กปลั๊กสามทางอ่ะที่มันเสียบตัวนี้มันเข้าได้สามเครื่อง และอีกตัวนึงก็มาเสียบโทรศัพท์งั้นได้ครับ
ถ้าใครอยากชาร์จก็คือติดมิเตอร์นะคะ
แนวบอช่องเจ้ามันไหม
บอข่อยชาร์จมาแต่เฮิน
กับพี่พ่อเพิ่นมาเพิ่นมาถ้าถ้าสิซาโทรศัพท์มันนะมันบ่ได้
แนะนำมา
เขาต้องติดมิเตอร์
ความคิดเห็นเพราะว่าพ่อบ่ได้ถือสตางค์
เออบ่มีเงินบ่มีเงินเงียบไปฮะบ่มีเงินเงียบไป
เจ้าเมื่อคอยเป็นคนเบิ่งดูแลให้คอยต้องมีรหัสเด้
อย่าเว้าไร
จะไปคอยเย็นยาดูแลให้บ่
อย่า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 
ดูแลจังไหน
พี่พี่ซ่องนี้ซ่องไหนครับ
พกอาวุธพกอาวุธ คือได้เพิ่น
เงินคือเนาะ
ครับผมเพิ่นพกอาวุธนะครับ
ถ้า wifi หนูเสียหนูเลย
เออคอยบ่เอา
หมายเลขหนึ่งเลยโดนเล็งเป้า
เพราะว่าเจ้ามา
หุดป้าแตนมา
หนูเล่นไปที่ในโพธิคนเดียว
ที่หลังครับ
เจนมากพี่น้องเจนมาก
ไม่หยังอีกจมยังอีก <laughs> มาละจมรถเด้เพิ่นว่า
จะจมยังอีกจะจมยังอีกเลย
เดี๋ยวเขาไปถามเพิ่นดูว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากได้รหัสบ่เจ้าอยากได้รหัสของเจ้าบ่ <laughs>
มีการคู่พามโอ้ยบ่ต้องให้เด้อ
บ่ต้องให้ได้อลงเด้อ <laughs>
วันเดือนปีเกิดกันเช้าเฮ้ยมันบอกแล้ว
โอ้ยบ่กี่บ่ขยันถ่ายปานนั้นดอกบ่ต้องบอกแล้วดอก
บ่ต้องบอกกันหรอกเราหูจักอยู่ดอกเราบ่ใส่ดอกป้าหั่นน่ะเจ้าอยากได้รหัสเจ้าบ่
ยินเสียงรถ
เจ้าอยากได้รหัสเจ้าบ่เจ้าใจายมาก่อน
เอาน้ำไผ่เอาน้ำไผ่
<laughs> เจ้าอยากได้บ่รหัสเจ้า
เรามีรหัสเจ้าเด้อ
เออผมมีรหัสเจ้านะ
ผู้ใดบอก
ฮะ
รหัสไผ่รหัสมัน
เราลอยเบิ่ง
ร้อยเบิ่งอยู่กล้องแล้ว
ฮะ
เจ้าต้องไปเปลี่ยนพูดละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามแน่อัน
ที่โอที่นะ
เปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนได้เลยนี่เขาจะมากลับนี่
อันเฮือนพ่อนี่มี ไวไฟไผไวไฟมัน
ของผมก็ต่อแล้วของผมก็ต่อแล้วผมไม่ได้ใส่แต่ของเจ้าผมใส่กับเบาโน
เขาต้องสั่งใส่เฮือนเนี่ยไปสั่งใส่เฮือนไฟเฮือนมัน
ก็ติดไว้นี่ก่อนฝากไว้ก่อนนะ
ฮะ เอาไปก่อนจักปีสิมาเปลี่ยน
เออ โอ้ยอีกประมาณสองสามปีพุ่นละ
มาแล้วเสาเฮือนไม่ได้แล้วอยู่ตรง
<laughs> เสาเงินเทตาเทปูก็ได้เทอยู่
เอ้ามันอัดคลิปอย่างไร
ฮะ
เอา
จักแล้ว
บ่ไทยเมื่อกี้เนี่ยแล้วตั้งมาแล้วมา
บอกไทยอย่างครับ
แต่แต่เมื่อกี้ไปอยู่ญี่ปุ่น
โอ้บอก
จักนาทีแล้ว
เขาไปเอากล่องป้าว่าสันว่า
เออ เจ้าอยากได้บ่
อ้าว
Wi-Fi เจ้า
ฮะ
เจ้าอยากได้บ่รหัสเจ้า
บ่
โอ้บ่อยากได้อันบ่เออ
เออ ไปใหญ่ยังก็เปลี่ยนแล้วก็ได้ตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรถกันทางของผมข่อยมีแหม
เปลี่ยนรถ
<laughs> ผมผมก็ใส่ของผมคือเก่าแหมผมผมสิมีรหัสผมก็ใส่ของผมคือเก่า
ตัดสายดูท่าออก
เพิ่นน่ะเพิ่นละว่าเขาตัดคืนบ่ได้บ่
โอ้ เพิ่นละว่าเพิ่นละว่า
ขั้นตัด
เจ้าหูบ่เอาว่ากล้องเจ้ากล้องไหน
ขั้นตัดสายขั้นตัดสายไฟกัน
เจ้าหูไปว่ากล้องเจ้ากล้องไหน
มึงตัดเบิดเลยเอาใหม่
<laughs> ตัดเบิด
พยายามแม่นละตัดของเจ้าของน่ะละก่อนหมู่
ตัดของเจ้าของก้อนหมู่
บันห้าบันห้ากันตัดเบิดแล้วคนก็สิมาตั้งใหม่ กล่องหนึงผู้เดียว
มันก็มันของเจ้าของบ้านหูว่ากล้องของกล้องกล้องไหนอยู่
พยานเพิ่นละตัดของเจ้าของเอง
ก็สิหาวดิงๆเนาะได้ไวไฟ
ไว้ไวไฟลงปุดปัดปุดปัดเลยบาทเลย
เพิ่นเพิ่นถ่ายเสร็จแล้วนะเพิ่นนำแล้วเนี่ยได้ปุ๊บเลยเนี่ย
เออ
มาแต่ง
ลองมันต้อง
เงือดไหล
หนาปก
ต้องลองมันต้องลอง
ซาลาก็ติดแหม่
ว้ายธรรมดาที่ไหน
โอ้ยโหดพ่อ
มันบ่มีหม่องไว้
เดี๋ยวร้านกาแฟจะมาติดอีก
ฮะก็ติดแล้วอกเลยใจข้างเนาะติดบ่สมองต้นไม้ก็ติดบ่
ติดบ่ได้ต้นไม้น่ะ
ไม่ได้บ่
เปียกฝน
เข้ามาพื้นที่นี้โปรดระวัง
ฮะ
เออ
สัญญาณ
โปรดระวังสัญญาณ Wi-Fi เยอะมาก
สวัสดีทุกคน
โอเคครับคลิปนี้ก็
เออ
จะมาหุ่มข่อยยังไม่จะไปหุ่มไฟไฟบ่
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
บอสจะมาแล้วดิ
ฮะ
จะมาเราก็จะมาถามเจ้าว่าเจ้าว่าหมอเจ้าหมอใดเอา
ฮะ
ไปสิบ้วย
ของเจ้าว่าอันอันของเจ้ากล้องไหนเอากล้องเจ้าเอา
ไม่ได้
เดี๋ยวเจ้าสิตัดสายบ่ถึกเด้
ฮะมันก็บอกแล้วถ้าบ่ถือยังก็ตัดเบิดกันแล้วเรื่องกันยังว่าอยู่นี่แล้วจะไปคิดยากยัง
ก็ปวดโพ่เด้อ
ฮะ ตัดให้เบิดนั่นล่ะ
เอากล้องพี่แอนกล้องกลางมานี่ อีกสองกล้องไหนจะว่ากล้องไหนของเจ้าอันไหนของผมเอา
คือบอกเขียนซื้อไว้รอด
กันเบาหลายเทื่อแต่บ่ได้ยินบอกกล้องไฟก็ยังอยากตัดตัดเบิดเลย
อืมเพิ่นสิตัดเบิดเลยอะนะ
โอ้เทื่อสามมาได้นี่
ตัดของเจ้าของ
จะตัดของเจ้าของ
เออ
นี่นี่ตัดตัดสายนี่เล่นนี่สองเส้นนี่
บอกว่าตามเจ้าของไม่ใช่พูดเลเลยวะ
นี่ นี่นี่เจ้าตัดสองเส้นนี้แล้วเลย
นี่นี่ตัดสองเส้นสูงๆนี่
เจ้าตัดสองเส้นนี้แล้วเลยทุกกล้องเลย
แม่นบอกเอาซื้อขึ้นหน้ากันดีเถอะวะ ก็ต้องไปหาตัดง่ายหลายกองตัดสองสายเลยเนาะ
เออ เออสองสายนี้แล้วเลย
เออได้การเลย
เบิดเลย
ลงลงจะกองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
แปด
แปดกอง คนบักหลายเรื่องแปดกองเนี่ย
เอากับแล้วคนก็หารกัน
ว้าย บางคนก็เขาเจ้าผมกับกับบ้าวนุเด้
ฮะ
เราเห็นเพื่อนแจ้งว่ากล่องตัวนี้มันรับได้แค่แปด
มันได้แค่แปดเซน
บ่
เออได้แค่แปดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาเพิ่ม
ต้องเอามาใหม่
เดี๋ยวมันจะเอากล้อง
เดี๋ยวมาเพิ่มให้
ต้องเอามาอีกกล่องถ้าถ้านี่โอเค
มาเพิ่มให้อีก
มันจะได้อีก
ครับขอบคุณครับ
อืม
อ๋อ
กับ
ถ้าใครแจ้งอยากจะเพิ่มค่ะเดี๋ยว
มื้อนี้ก็เลย ก็เลยเต็ม
ต่อไปป้าก็จะรื้อตรงนี้แหละรื้อออกหมดเลย
เอา
ก็ถ้าใครอยากติดกล่องก็ไปติดบ้านใครบ้านมันก็จะรื้อตรงนี้ออกให้หมด
เพิ่นสิย้ายให้อยู่
ฮะ
เพิ่นสิย้ายให้อยู่บ้านข่อยมาก่อน บ้านข่อยมาก่อนเพิ่นสิย้ายให้อยู่
เอาว่าจะไปใหญ่บ้านหน้าแม่นบ่
<laughs> บ้านใหญ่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 
ฮะ ไปตั้งไว้สวนยางอะไรยุ่งจัดอยู่หัน
<laughs> งูเข้าไปแล้ว งูเริ่มเข้าแล้วนะ
ยังร้องเพลงเขาเจ้าฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ในคลิป
จะลองเพลงอีกแล้ว
ลองเออลองเพลงหน่อย
อ่าครับผม
คนสวย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ตั้งซื้อมาแล้วแล้ว